สาคร และก็ประชาชนส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยนะครับ เรื่องของเรื่องนี้ก็ต้องตอบก่อนว่าเป็นเรื่องของทางสาธารณสุขเขาอย่างไรก็ตามท่านผู้ว่าการจังหวัดในพื้นที่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ก็อยากจะเรียน โดยรวมนะว่า ท่านก็ทราบดีว่าในบริเวณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีแรงงานมาก และพื้นที่ที่เรา ไปตรงตลาดกุ้งเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่จำกัด นะครับเรามีการตรวจแรงงานนะครับ ส่วนหนึ่งก็ติดเชื้อโควิด -19 เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเราไม่มีที่ที่จะแยกเขาออกมา เรายังปล่อยเขาไปรวมกันเนี่ยท่านจะรู้ว่าการตรวจนี้ก็จะ เสียเปล่าไม่เกิดประโยชน์เพราะกลับไปมันก็มีโอกาสรวมกัน คนที่ไม่ติดก็อาจจะติดได้อีกคนที่ จะต้องรับการรักษาเนี่ยจะต้องมีโรงพยาบาลรักษาเนี่ยบางทีก็จำเป็นต้องมีสถานที่ นะครับ ทางฝ่ายคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานเนี่ย ก็หารือแล้วหาที่ที่เหมาะสมตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เราขอรับการสนับสนุนเตียงสนามจากกองทัพบก ได้รับการสนับสนุนมาก็เตรียมการ อันนี้คงต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนว่า มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ พื้นที่ข้างในเนี่ยก็คงจะไม่พอเพียงหรอกนะ ที่จะไปทำ เพราะฉะนั้นจะต้องมีที่ที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามทางฝ่าย สาธารณสุขเนี่ยก็ต้องประกันให้ได้ว่า ไม่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนจะต้องมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีโรงพยาบาลสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราตรวจเจอยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่แยกมารักษาเนี่ยปล่อยให้ปนกันมันก็ อยู่ข้างในเนี่ยก็คงจะ ก่อปัญหานะมันจะเป็นปัญหาในอนาคต นะครับ ก็เรียนว่าช่วยสื่อช่วยกัน พูดกับ สื่อสังคมให้ทราบว่าเป็นความจำเป็นที่ต้องมี แล้วก็จะต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสม แล้วก็จะต้องมีมาตรการที่จะไม่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็คงจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ นะครับย้ำว่าเป็นความจำเป็นท่านคงทราบดีมีความจำเป็น เช่นเดียวกับมีความจำเป็นที่หมอของเรา ก็จะต้องเข้าไปรักษาคนพวกนี้แม้ว่าเขามีติดเชื้อเป็นต้น หมอซึ่ง ตัวเองก็บริสุทธิ์ไม่มีเชื้อนี่ก็ต้องจำเป็นเข้าไปรักษา ต้องมีพื้นที่ที่รักษาแต่ก็ต้องไม่ให้ไป มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเขาต้อง นี้ ไม่นับของพวกที่มาจากชุดหลังนี่นะฮะ ก็เรามีประมาณ100 กว่า200ที่ติดเชื้ออยู่เดิม100 กว่า ที่เป็นคนไทยกลับจากต่างประเทศเนี่ย ก็รักษาอยู่ในแผ่นดินนี้นะอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆในแผ่นดินนี้ ก็เป็นเช่นเดียวกัน นะครับแล้วเราก็มีมาตรการป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อนะครับ ปัญหาอื่นมีอะไรอีกไหม
รัฐมนตรีค่ะเรื่องการลงทะเบียนแรงงาน จะเริ่มตั้งแต่ คาดการณ์
อ๋อ เรื่องของการ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับ มันจะมีหลายส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ ทั้งให้ทำเพื่อให้ ทางกฎหมายเนี่ยสามารถอยู่ในแผ่นดินไทยได้ แล้วก็สามารถทำงานได้ต้องมีมาตรการตรวจโรคท่านจะเห็นว่าหน่วยงานหลายหน่วยงานเกี่ยวข้อง ได้มีการประชุมวันนี้นะครับทราบมีการประชุมวันนี้โดยกระทรวงแรงงาน จะเป็นคนตั้งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับโดยในนั้นก็จะมีข้อเสนอให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับเป็นแพ็กเกจทีเดียวเลยเข้าครม.นะครับก็จะเช่นให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ดำเนินการ ทำบัตรสีชมพูนี่แหละทำให้เขาสามารถอยู่ในผืนแผ่นดินได้ทางกระทรวงแรงงานก็ จะทำให้สามารถทำงานได้มีอายุเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ขั้นตอนในการตรวจร่างกายกระทรวงสาธารณสุขจะทำอย่างไร ทราบว่าจะต้องเข้าในสัปดาห์ต่อไปในการประชุมครม.นะครับที่เหลือก็จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติละพอมติครม.ออกมาก็จะปฏิบัตินะครับ
ช่วงแรกระหว่างที่ ยังไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ฐานะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายอะค่ะจังหวะตรงนี้แรกที่มีการคุมเข้า
ตอนนี้เนี่ยเราได้ชี้แจงเป็นทั้งไม่เป็นทางการไปแล้ว แต่โดยไม่เป็นทางการเนี่ยแต่มันจะถึงหมดทุกโรงงาน โดยเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนี้ก็ชี้แจงไปแล้วว่าขอย้ายเคลื่อนย้ายแรงงาน ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรอการแก้ปัญหา ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่สื่อสารลงไปนะฮะแต่อย่างไรก็ตามขอให้โรงงานทั้งหลายเนี่ยได้สำรวจไว้ก่อน ว่ามีมากน้อยเพียงใด เราก็จะได้ใช้ฐานข้อมูลเนี่ยเข้าไปทำผมเข้าใจว่าคงจะไปทำที่นะครับเพื่อไม่ต้องมีการเคลื่อนย้ายออกมาให้มัน เกิดความวุ่นวายแต่อย่างไรก็ตามลองรอผลเข้าประชุมวันนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็มีการสื่อสารไปแล้วว่าไม่ต้องตระหนกท่านคงได้ยินการ conference ไปว่าอย่าตระหนก แล้วก็ขอให้อยู่ปกติก่อนอย่ามีการเคลื่อนย้ายแรงงานออกไปนะครับ แล้วทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับก็ได้สื่อสารลงไปแล้วก็ช่วยสื่อไปด้วย คำพูดคงเป็นอย่างนี้นะครับผมคงไม่สามารถพูดไปว่า อะไรไม่ต้องคงไม่ต้องตระหนกกังวลขอให้อยู่เฉยๆอยู่กับที่ก่อนอย่าเคลื่อนย้ายแรงงาน แล้วก็ให้เขาทำปกติก่อนถ้าต้องตรวจสุ่มตรวจอะไรก็สาธารณสุขเขาทำอยู่ก็ทำไปนะครับ แล้วก็เราก็แก้ไขปัญหาทางกฎหมายให้ถูกต้องซะ โดยที่เหมือนที่ท่านนายกได้ใช้คำพูดว่าให้เขาสามารถอยู่ได้แล้วทำงานได้ชั่วคราวแต่มันมีขั้นตอนการทำต้องตรวจโรคต้องอะไรนะครับ
คาดการณ์ตัวเลขที่ยังเป็นแรงงานไทย
อันเนี้ยไม่ทราบจริงๆไม่มีใครกล้า พูดนะว่าบางคนก็บอกว่าทั้งประเทศนะครับก็ยังอยู่ประมาณ 3-4 แสนคน แต่ว่าผมขอว่า เป็นตัวเลขที่เขาประเมินกันซึ่งผมก็ไม่มีฐานคนพูดก็ไม่มีฐาน ที่มาเลยนะครับ ว่ามันประมาณนั้นประมาณนี้เราก็อยากจะ ลองดูซิว่าพอเราประกาศไปแล้ว แล้วเราไปทำแล้วมันจะมีเท่าไหร่ แต่ถ้าทั้งหมดมันมาอยู่ในระบบซะแล้ว ต่อไปเราก็สามารถที่จะ บังคับใช้กฎหมายได้เต็มที่ผมยกตัวอย่างว่า โรงงานที่สมุทรสาครเนี่ยตั้ง 7,000 โรง ท่านคงนึกภาพออกแล้วไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแรงงานจังหวัดตำรวจอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานตรวจ 7,000 โรงงานนี่ท่านก็เป็นไปไม่ได้ ไปขานเรียกชื่อเหมือนนักเรียนก็คงเป็นไปไม่ได้ มีอย่างเดียวเท่านั้นเมื่อผิดแล้วเนี่ย ไปตรวจเอาไปเอาโทษมีนั่นก็ไป เอาโทษได้อย่างเดียวเพราะมันตรวจทุกวันก็ตรวจไม่ได้นะครับทุกอย่างก็ต้องรันต่อไป การจะทำงานได้เนี่ยถ้ามันขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ยและมีการตรวจเนี่ย ถ้าวันไหนตรวจแล้วไม่ได้ มี บัตรสีชมพูแล้วบัตรอนุญาตให้ทำงานอันเนี้ยก็จะเอาผิดโรงงานได้เต็มที่หน่อยนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าจัดระบบก็สามารถที่จะ บังคับใช้กฎหมายหรือตรวจตราได้ดีขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไปมุ่งเป้าคนที่ อยู่ใน MOU กับที่มี YCI เนี่ยอยากจะทำพวกนี้ให้หมดก่อนโดยพวกนี้เขา ถือวันเข้าเมืองยังไม่ถูกต้องอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยเราคงไปปล่อยไม่ได้เพราะว่า ถ้าปล่อยแล้วเขากลัวแล้วเขาเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเราคุมไม่ได้เลยครับ มีอะไรอีกไหม ขอบคุณมากนะ ไม่รู้พูดแล้วเข้าใจหรือเปล่า
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ